ສະບາຍດີ LT Vision เวียดนามจ่อแตะ 10 ล้านคนเดือนนี้ กรมสถิติประชากรและแรงงานสังกัดสำนักงานสถิติแห่งชาติเวียดนามระบุครับ ว่าภายในเดือนเมษายนนี้ เวียดนามจะได้ต้อนรับพลเมืองคนที่ 1 ล้าน ท่ามกลางการแข่งขันของเศรษฐกิจโลกที่ทุกประเทศมองว่าแรงงานเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน ดังนั้นครับการเกิดของพลเมืองคนที่ 100 ล้าน ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่น่าจดจำของเวียดนาม อีกทั้งจำนวนประชากรที่มีมากขึ้นทำให้ตลาดผู้บริโภคในประเทศมีขนาดใหญ่ขึ้น แรงงานมีทักษะมีจำนวนเพิ่มขึ้น และภาพลักษณ์ประเทศมีความน่าสนใจยิ่งขึ้น ในการดึงดูดการลงทุนของต่างประเทศ นอกจากนี้ครับด้วยจำนวนประชากรที่แตะ 100 ล้านคน พร้อมนโยบายส่งเสริมการลงทุนและการพัฒนาต่างๆ ที่น่าสนใจ สภาวะแวดล้อมทางการเมืองที่มีเสถียรภาพและวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ประจำชาติ ล้วนส่งผลให้เวียดนามเป็นประเทศที่น่าสนใจในสายตาของชาวโลก อย่างไรก็ดีครับการยกระดับความมั่นคงด้านอาหารและพลังงาน การดูแลสิ่งแวดล้อม ตลอดจนการให้การศึกษา และการดูแลสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพให้ครอบคลุมประชากร 100 ล้านคน ยังคงเป็นความท้าทายสำหรับเวียดนามอย่างมากครับ ไม่รวมถึงการที่เวียดนามกำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุภายใน 2578 เมื่อประชากรเกือบ 15% คาดว่าจะมีอายุเกิน 65 ปี ทั้งนี้ครับพลเมืองคนที่ 100 ล้านถือกำเนิดในช่วงกลางเดือนเมษายน เวียดนามจะกลายเป็น 1 ใน 15 ประเทศของโลก และ 1 ใน 3 ของประเทศภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีประชากรมากถึง 100 ล้านคน หรือมากกว่า และเพื่อฉลองโอกาสพิเศษนี้ หน่วยงานภาครัฐต่างๆ ที่เกี่ยวข้องจะจัดพิธีต้อนรับทารกคนที่ 100 ล้าน และมีการเดินขบวนพาเหรดอีกด้วย ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก AEC Connect แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี